ZTV.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับ A และ ZTV กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซ่ช่วงแรกกับ Z Street ในวันนี้กูรูยุทธและหนุ่มแอม เขาจะมาอัปเดตความทันสมัยในความปลอดภัยของใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes จะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้น ตามพวกเขาไปแซ่บกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร บ
มาแล้วนะฮะกับเราสองคนครับในช่วงของ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu ครับวันนี้อยู่กับกูรูยุทธนะครับ
ครับ
จะพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีความปลอดภัยในรถยนต์
ครับ
เห็นบอกคันนี้นี่เรดาร์เซ็นเซอร์ต่างๆนี่จัดเต็มมากเลย
ใช่ครับ ถ้าท่านเห็นรถยนต์ Isuzu Mu X นั้นมีอุปกรณ์ติดตั้งเพื่อความปลอดภัยเท่าไหร่ Isuzu D-Max นั้นติดตั้งเต็มเหมือนกัน
แบบเดียวกันเลยครับ
ใช่ครับ เริ่มต้นตั้งแต่จุดแรกครับ ก็คือตำแหน่งที่จะติดตั้งเซ็นเซอร์ 4 จุดด้านหน้า แล้วก็ 4 จุดด้านท้ายทั้งหมด
ครับ
8 จุด เซ็นเซอร์ 8 จุดรอบคันเพื่อการขับขี่เข้าที่ตำแหน่งที่แคบๆ
ครับ
การเดินหน้าถอยหลังเข้าที่จอด
อืม
การขับในสภาพที่เราคิดว่ารถคันใหญ่ๆเข้าไปแล้วไม่มั่นใจ
อืม
เซ็นเซอร์ 8 จุดนั้นจะมีการแจ้งเตือนระยะให้เห็นชัดเจนว่าด้านหน้าด้านหลังเหลือเท่าไหร่
อืม
พร้อมๆกับเสียงสัญญาณที่เตือนถี่ขึ้นเร็วขึ้น เพื่อให้ทราบว่าตำแหน่งรถยนต์นั้นเข้าใกล้วัตถุนั้นแล้ว ส่วนต่อมาคือการติดตั้งเรดาร์ด้านหลังครับ
อืม
เรดาร์นั้นคืออยู่บริเวณด้านหลังทั้งซ้ายและขวา เตือนจุดอับสายตา ซึ่งจะปรากฏที่กระจกมองข้างครับ ถ้าท่านผู้ชมมองไปที่ผมกระจกมองข้างซ้าย
อือฮึ
กระจกมองข้างขวา
ครับผม
มุมบนครับจะมีสัญญาณไฟกระพริบ สิ่งต่างๆ เหล่านี้จะเกิดขึ้นกับการที่เราแซงออกขวา แซงออกซ้าย
ครับ
แล้วมีรถคันด้านหลังตามมา เรดาร์ที่ว่านี้คือจะมีการแจ้งเตือนที่กระจกมองข้าง 2 นัยยะ
ครับ
ระยะหนึ่งก็คือระยะที่ประชิดรถคันด้านหลังอยู่ข้างๆเราแต่เราไม่ทันสังเกต
เขาเตือนเลย
หรือรถอยู่ด้านหลังเราแซงออกแล้วเราจะแซงบ้าง
อ๋อ
เตือนครับในระยะประชิด อย่างที่2ครับก็คือเตือนในระยะประมาณสัก 50 เมตร ที่เตือนระยะไกล 50 เมตร ก็หมายความว่ารถท่านความเร็วหนึ่งรถคันด้านหลังเร็วกว่า แล้วมาด้วยความเร็วกำลังแซงขึ้นมา ถ้าเรากะจังหวะไม่ดี และมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุได้
ครับผม
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรดาร์ที่อยู่ด้านหลังส่วนที่ 2ครับที่ใช้เรดาร์อยู่นั่นก็คือในส่วนของเวลาถอยหลัง
ครับผม
มีคำว่า RCTA Rear Cross Traffic Alert หลายๆท่านจะเห็นว่ารถยนต์รุ่นใหม่ครับเข้าเกียร์ถอย หน้าจอ
ปุ๊บ
LCD จะเปิดปิดวิทยุหรือไม่ก็ได้ทันทีที่เข้าเกียร์ถอยสัญญาณจากภาพด้านหลังขึ้นหน้าจอทันที
ครับ ใช่
เพื่อให้ทราบว่ากำลังถอยหลังแล้วก็จะเห็นนะครับว่า
เป็นภาพ
มีการแบ่งเลนมีอะไรชัดเจน
ครับผม
แต่มีอยู่สิ่งหนึ่งครับซึ่งผมเชื่อว่าท่านผู้ชมไม่น้อยที่เจอเหตุการณ์คล้ายๆผมสังเกตนะครับถ้าท่านผู้ชมขับรถเดินหน้าครับท่านก็จะกดคันเร่งแล้วก็ออกหน้าไปอย่างเร็วได้เพราะว่ามีความมั่นใจเห็นทัศนวิสัยโดยรอบ
ครับผม อืม
แต่เวลาถอยเป็นมุมที่เราไม่ถนัดก็จะเหยียบเบรกแล้วก็ค่อยๆถอยภายใต้การถอยหลังช้าๆนี่แหละครับถ้าท่านเจอเหตุการณ์มอเตอร์ไซค์ตัดผ่านอย่างเร็ว
อ่า อ๋อ
ต่อให้มีกล้องมองหลังนี่นะครับบางทีก็ไม่ทันครับก็คือชนตัว RCTA ก็คือร้องดังจนท่านต้องเบรกเลย
อืมเสียหลักแน่ครับ
ให้ทราบว่ามีคนตัดผ่านจักรยานยนต์ตัดผ่าน
อ๋อ ครับผม
สุดท้ายเราก็จะไม่ชนเขา นี่คือการใช้เรดาร์ และสิ่งสุดท้ายครับก็คือ Magic Eyes นะครับกล้องคู่ด้านหน้านะครับติดตั้งที่กระจกบานหน้าของรถรุ่นท็อปใน
ครับ ครับ
Isuzu D-Max แล้วก็ Isuzu Mu X เพื่อที่จะให้ท่านนั้นขับรถ แล้วก็มีการปรับตั้งความเร็ว มีการแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้า
อืม
มีการใช้เบรกฉุกเฉินอัตโนมัติมีการแจ้งเตือนออกนอกเลน
ครับ อืม ครับ
มีการล็อก speed ก็คือ speed limiter
อะฮะ
ทั้งหมดที่ว่ามันนั่นคือใช้ในส่วนของกล้องคู่ด้านหน้า และอยากเรียนผู้ชมครับว่านี่คือครั้งแรกของวงการปิกอัพเมืองไทยครับที่ว่าใช้กล้องในส่วนของ 3D Imaging Stereo Camera นะครับเป็นการใช้กล้องคู่ในโหมดตัว
ครับ
Stereo ให้ความแม่นยำสูง
อืม
ฝนตกหมอกลงยังทำงานได้
ครับ
แต่ทั้งหมดนี้อยากเรียนผู้ชมนะครับว่าภายใต้การขับอยากให้ท่านนั้นเน้นการขับที่ปลอดภัยมาก่อนอุปกรณ์เหล่านี้คือช่วยให้ความปลอดภัยเกิดขึ้นได้ถึง
อืม ครับ
50% แต่ท่านต้องขับปลอดภัยครับ
เรียกว่าจัดเต็มๆเลยนะฮะวันนี้หมดเวลากับเราสองคนแล้วนะครับคุณผู้ชมครับในช่วงของ
ครับ
Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ